และนี่นะคะ Kirena collagen ค่ะ พอชงเสร็จแล้วก็จะออกมาสีสันแบบนี้ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ และไม่ใช่แค่สีสวยอย่างเดียวค่ะ นี่หอมมากๆด้วยนะคะ มันคือรสสละไซเดอร์ค่ะ อันนี้เนี่ยสามารถทานได้เรื่อยๆเลยนะคะ แต่ปกติแล้วเนี่ยลี่เล้งก็จะทานเช้าหนึ่งซอง เย็นหนึ่งซองค่ะ ในกล่องเนี่ยก็จะมีทั้งหมดสิบห้าซองค่ะ อันนี้เนี่ยราคาก็ไม่แพงเลยนะคะ เรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าตามท้องตลาดเนี่ยถูกมากๆเลย นอกจากนั้นถ้าเทียบกับคุณสมบัติของเขาแล้วเนี่ยลี่เล้งว่ายังไงก็คุ้มค่ะ ว่าแล้วก็ไปทานเลยดีกว่าค่ะ
I see you falling, I get down on my knees and pray, waiting for the final moment you say the word that I can say.
Every time I see you falling,
I feel fine and I feel good. I feel like I
get down on my knees.
never should have never.